ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จัดไปตามคำขอนะสมาชิกนะ นะฮะ สมาชิกก็จะขอมาเยอะมากนะสมาชิกนะทั้งหน้าเฟซผมทั้งทักแชทนะฮะทั้ง ใต้คลิปวิดีโอ นะครับ ก็อยากจะดูสูตรนี้นะฮะวันนี้ได้เลขตัวไหนนะสมาชิกนะก็ผมก็มาทำตามสัญญาฮะว่าจะลงให้ วันนี้นะฮะ นะครับ ก็สูตรสองตัวล่างชุดเดียวนะครับตรงๆนะฮะสมาชิกนะว่าเมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนนะฮะก็ชุดเดียวเลย นะครับเก้าห้าห้าเก้าขึ้นไปข้างบนนะสมาชิกขอมาก็จัดให้ตามคำขอ แล้วก็จะมาสูตรเด่นล่างตัวเดียว สูตรที่สองนะงวดเมื่อกี้นี้ก็ได้เลขเก้านะสมาชิกนะ ก็ ก็เดี๋ยวก็จะมาทำลงด้วยใน คลิปนี้คลิปเดียวทั้งหมดสองสูตรนี้นะฮะจะเป็นสูตรเก่าทั้งหมดเลยนะสมาชิกนะ <coughs> ก็ก่อนอื่นนะสมาชิก <coughs> ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้อง นะครับขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับสมาชิกนะฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร นักคำนวณของผมด้วยนะสมาชิกนะเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจได้ทำสูตรดีๆ นะครับมาฝากสมาชิก นะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ ก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับสมาชิกนะ คำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลนะฮะ ก็มีคำเตือนอย่างชัดเจนนะฮะสมาชิกนะครับอยู่ที่ตัวขึ้นอยู่ที่ตัวของสมาชิกนะฮะที่จะ นำไปพิจารณาในแต่ละสูตรที่ผมนำลงมาให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะ ก็พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะสูตรมีเข้ามีหลุดนะสมาชิก นะครับ อ่ะมาดูสูตรนี้กันก่อนนะสมาชิกนะสูตรเด่นล่างตัวเดียวสูตรชุดที่สองนะฮะ คำนวณ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะลงให้งวดเมื่อกี้นี้วันที่ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกห้า เป็นงวดแรกประเดิมก็ได้เลขเก้านะ ผลออก นะครับสมาชิกนะผลออกสำหรับสูตรนี้ก็ออกที่ เก้าสอง นะฮะสมาชิกนะ ก็ที่ผมได้เกริ่นไปแล้วนะฮะสูตรชนกันที่เลขเก้าตัวเดียว สี่สูตรห้าสูตรนะเฉพาะตัวเดียวเนี่ยนะฮะงวดเมื่อกี้นี้นะฮะผมก็เลยเน้นไปที่เลข เก้าล่างนะฮะ ก็วันนี้ก็เก้าก็มาที่ หลักสิบล่างนะสมาชิกนะสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็เข้าตามนี้เลยนะสมาชิกนะไม่มีแก้ไขตัวเลขใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ก็ถูกเป็นงวดที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกถูกเป็นงวดที่หกนะงวดเมื่อกี้ลงจริง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มานะฮะ งวดนี้นะสมาชิกนะจะได้เลขตัวไหนไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยนะสมาชิกนะก็จะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วเหมือนกัน นะ อัน <coughs> นี้ของงวดงวดเมื่อกี้นี้ได้เลขเก้าเลยนะ เอามาดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะ <coughs> วิธีทำนะครับนำหลักหมื่นบวกกันสองครั้ง นะครับ แล้วก็มาบวกหลักหน่วย บนหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนี่สามครั้งมาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่งนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสาม ตัวหน้าครั้งที่สองนี่หนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนี้หนึ่งครั้งนะครับได้เท่าไหร่ไปบวกเลขเจ็ดคงที่นะวันนี้สูตร เด่น นะครับบุเด่นล่างตัวเดียวนะฮะมาได้ทุกหลักก็คือเลขหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ได้เลขเก้าวันนี้ได้เลขหนึ่งนะครับสมาชิกนะแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกท่านไหนที่เพิ่งเข้ามา ติดตามช่องแอดทร นักคำนวณอยู่นะฮะ <coughs> เมื่อกี้สูตรที่ผมลงให้ในช่องนี้ทั้งหมดจะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมด นะครับสมาชิกนะ จะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมด นะครับแล้วก็สูตรใหม่ ก็เข้าเกือบทั้งหมดด้วยนะครับสมาชิกนะในช่องแอดทร นักคำนวณนี้นะฮะก็จะมีสูตรที่มันมันไม่เข้าก็จะมี สามสี่สูตรมั้งนะฮะนอกนั้นก็เข้าเกือบทุกสูตรนะฮะจะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดก็ก็มา ตามสูตรนะครับเพราะสูตรผมนะครับได้เกริ่นไว้แล้วว่าเป็นผมทำสูตรใหม่ลง สูตรใหม่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เข้าตามนี้นะงวดนี้ได้เลขหนึ่งนะสมาชิกนะแคปสูตรไว้ได้เลยนะครับ ได้เลขหนึ่งนะครับ อ่ะ งวดนี้นะครับลงจริงให้เป็นงวดที่ สองนะครับสมาชิก นะครับจะมาหรือเปล่า ก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะลงให้เป็นงวดที่สอง นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งทับ สองทับหกห้านะสมาชิกนะก็อย่าเพิ่งตัดทิ้งนะฮะ ใครที่ติดดับ เลขหนึ่งล่างอยู่ก็ นะครับ เพื่อเอาไว้ก่อนนะสมาชิกอย่าเพิ่งตัดดับนะฮะอ่ะ นะสมาชิกนะอ่ะไปดูนะครับสูตรที่สองอ่ะแคปไว้ก่อนนะสมาชิกแคปไว้อย่างฮะ สูตรเด่นล่างตัวเดียว ชุดที่สองนะครับลงให้งวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับได้เลขหนึ่งงวดที่แล้วได้เลขเก้านะวันนี้ได้เลขหนึ่งนะสมาชิกแคปสูตรไว้เรียบร้อยไปดูสูตรไฮไลท์กัน นะครับสมาชิกขอมาเยอะสูตรนี้ <coughs> จัดไปเลยนะสมาชิกนะ นะครับจัดไปตามคำขอนะครับ <coughs> นะครับก็ อ่ะ เมื่อกี้นะฮะสูตรนี้มีสมาชิกขอมาเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยว มาดูนะฮะ จะเป็นสูตรสองตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับลงให้งวดเมื่อกี้นะเป็นงวดแรกก็เข้ามาตามนี้จริงนะฮะสมาชิกนะเข้ามาตามนี้จริงเมื่อกี้ได้เก้าห้าชุดเดียวนะครับสมาชิกนะได้เก้าห้าชุดเดียว นะครับ ก็ วันนี้ไม่มาล่างนะสมาชิกนะ ไปข้างบนเลย นะสมาชิกนะที่ ข้างบนออกเก้าออกหนึ่งห้าเก้านะครับก็มาที่ ห้าเก้านะครับไปบนนะสมาชิกนะ นะครับ ก็หลุด นะครับไปข้างบนนะสมาชิกนะหลุดไปข้างบน นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเขียนลูกศรไว้ก่อนนะสมาชิกนะ เพราะว่าจะนะครับ ไปบนนะสมาชิกนะ งวดนี้ไปบน นะครับ ชุดเดียวเลยนะฮะ ก็ <coughs> อันนี้ถ้าเป็นล่างก็มาตามสูตรอยู่นะฮะเลขเก้า สิบล่างนะ นะครับส่วนข้างล่างนี้เออส่วนหลักหน่วยนี้ก็ผิดนะมันออกเก้าเก้าสองฮะอันนี้มันเก้าห้าก็ ห้านี้ก็ขึ้นไปข้างบนเลยชุดนี้นะไปข้างบนเลย ทั้งยวงเลยทั้งชุดเลยนะฮะ ก็ถือว่ายัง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 ดีนะฮะที่มา ถ้าใครนะครับถ้าไม่คิดมากซื้อ บนล่างไว้นะแต่มีสมาชิกนะฮะพอหวยออกแล้วสมาชิกก็ทักมา เยอะ นะครับว่าให้ผมลงสูตรนี้ให้เลยนะฮะเป็นคลิปแรกเลยเพราะว่าสูตรนี้ สมาชิกนะครับ เขาซื้อทั้งบนทั้งล่างเลยแค่ชุดเดียวนะฮะก็ถูกกันเยอะแยะนะสมาชิกนะ ก็มีขอบคุณมาทางหลัง หลังบ้านหลังใหม่ นะฮะเยอะแยะนะครับ นะครับสมาชิกนะก็ตามนี้เลยนะฮะเมื่อกี้นี้ นะครับ ก็ขึ้นบนนะสมาชิกอามาดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันนะฮะ วันนี้จะได้เลขตัวไหนนะครับสมาชิกนะ <coughs> อ่ะสมาชิก อันนี้ของงวดเมื่อกี้นี้ นะครับได้เก้าห้าชุดเดียวเก้าห้าห้าเก้าก็ขึ้นไปข้างบนอ่ะ สำหรับงวดอันนี้งวดที่ผ่านมาอันนี้งวดนี้นะฮะสมาชิกนะอ่ะหลักสิบ นะฮะหลักสิบ นำหลัก แสนนะ มาบวกหลักพันหลักแสนหนึ่งครั้งมาบวกหลักพันหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบ เลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองที่สามครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขหกของที่นะลองบวกกันดูนะสมาชิกนะงวดนี้ได้เลขตัวเก่าเหมือนงวดที่แล้วเลยหลักสิบนะครับ หลักสิบล่างนะครับ ก็ได้เลขเก้า นะครับสมาชิกนะ ได้ตัวเดียวเหมือนงวดที่แล้วเลยงวดที่แล้วได้เลขเก้างวดนี้ก็ได้เลขเก้านะเอามาดูหลักหน่วยล่างนะฮะสมาชิกนะหลักหน่วยนำหลักหมื่นหนึ่งครั้งมาบวกหลักสิบ บนสองครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วย เลขสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนี้หนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองนี้หนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขหนึ่งคงที่นะวันนี้สูตรหลักสิบล่าง ว่าสูตรหลักหน่วยล่างได้เลขศูนย์นะสมาชิกนะชุดเดียวเลยเก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะครับไปกลับด้วย นะครับบนล่างเลยนะสมาชิกนะ นะครับเอาบนล่างเลยศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะฮะก็เหมือนงวดที่แล้วนะฮะ เก้าห้าห้าเก้าเอาบนล่างเลยนะสมาชิกนะกันไว้แค่ชุดเดียวนะฮะไม่เสียหายไม่เสียหลายตรงไหนถ้ามาก็ ก็ก็ ก็ดีไปนะฮะเพราะเลขชุดเดียวมาบนล่างเลยนะถ้า ถ้าไม่มาก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับก็ ก็เลขชุดเดียวนะฮะก็น่าน่าลุ้นนะฮะสมาชิกนะ ก็จัดไปตามคำขอนะฮะเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะฮะ เก้าจะมาอีกหรือเปล่า จะเข้ามาติดต่อกันอีกหรือเปล่านะฮะก็งวดนี้สูตรติด ล่างก็มีเก้าก็เยอะนะฮะเช่นสูตรเมื่อวานนี้นะครับผมลงให้สองสูตรติดที่เลขเก้าทั้งสองสูตรเลยนะสมาชิกก็จะมาไหม นะฮะ ครับก็ฝากพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะ อ่ะแคปสูตรไว้แล้วนะสมาชิกนะเอาไป นะครับสมาชิกนะไปดู นะครับเขียนลงมาต่อมาเลยนะสมาชิกนะ นะก็เขียนต่อมาเลย นะพอดีอีกงวดหนึ่งพอดีก็จะ จบ นะครับจบ หน้ากระ หน้ากระดาษพอดีนะฮะ ถ้าเข้าอีกไม่ว่าบนว่าล่างเดี๋ยวก็จะมาทำต่อให้นะสมาชิกนะ นะครับก็ กันไว้นะฮะบนล่างนะครับเรียกชุดเดียวนะสมาชิกนะ ก็ งวดนี้ นะครับ ได้ชุดเดียวเลยเก้าศูนย์ นะสมาชิกนะเก้าศูนย์ นะจับชุดเดียวเลยนะครับ ที่เก้าศูนย์ นะสมาชิกนะ เก้าศูนย์บนล่างเลยนะสมาชิกนะ นะครับ นะครับเก้าศูนย์บนล่างเลยเออขีดก็ไม่ไม่ไม่อันนั้น อ่ะ สมาชิกนะเก้าศูนย์นะครับตัวเดียว นะครับ ก็งวดนี้ลงให้เป็นงวดที่สองนะครับสมาชิกนะลงให้เป็นงวดที่สองก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วย นะครับ ลงให้เป็นงวดที่สองก็งวดวันที่ นะครับเดี๋ยวรอผลนะฮะอันนี้ก็งวดวันที่ หนึ่งนะครับทับสองนะครับทับหกห้านะสมาชิกนะ ก็ตามคำขอนะมีสมาชิกขอมานะสมาชิกนะ สูตรนี้ก็จัดไปฮะใครที่ขอมานะครับ ก็ได้เก้าศูนย์ศูนย์เก้าชุดเดียวนะสมาชิกนะ นะครับ ถ้าไม่คิดมากก็ดักบนล่างไว้เลยฮะชุดเดียวนะสมาชิกนะไม่เสียหายตรงไหนนะฮะว่าเมื่อกี้นี้ เนี่ย ไปบนเลยนะสมาชิกชุดเดียวเหมือนกันจากล่างไปบนนะครับก็ฝากสมาชิกพิจารณาไปตามสูตรนะขอบคุณสมาชิก ทุกทุกท่านที่ติดตามช่องแอดทร นักคำนวณอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับสมาชิกนะก็ <coughs> ครับ อันนี้ นะครับ สูตรที่หนึ่งในคลิปนี้นะฮะ ได้เลขหนึ่งนะสมาชิกนะ แล้วก็สูตร คู่ชุด นะฮะสองตัวล่างตรงๆนะฮะเมื่อกี้หลุดขึ้นไปข้างบนห้าเก้านะครับเก้าห้าชุดเดียวแล้วงวดนี้เก้าศูนย์ศูนย์เก้าจะมาที่บนหรือล่างก็ฝากพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะ ก็ช่วงท้ายๆก็มาฟังคำเตือนนะฮะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะชอบจัดไปไม่ชอบมองมองผ่านไปนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้อาพรุ่งนี้นะฮะสมาชิกนะ นะครับเดี๋ยวมาจัดหลักหน่วยล่าง ตัวเดียว แบบเพียวๆเหมือนกันเพราะสิบล่างผมลงให้ไปแล้วตัวเดียวนะฮะ คลิปพรุ่งนี้มาดูหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะฮะ สักสองสูตรนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ